ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bie Channel สำหรับมื้อนี้เนาะเป็น EP 2 ของการ renovate ห้องใหม่บีจะมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งว่าห้องของบีเนาะไปฮอดไซแล้วฮอดขั้นตอนใดแล้วตัวใดแล้วเนี่ยตัวใดบ่ทันแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะ สิ่งที่บีเฮ็ดแล้วแล้วเนาะก็คือมี2อย่างหนึ่งโครงสร้างของห้องที่ว่าเป็นโครงสร้างใหม่ที่ว่าบีได้บอกว่าบีได้ทุบนั่นทุบนี่เนาะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องสีเนาะซึ่งว่าบีได้ทาสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยเนาะดังที่ทุกคนเดี๋ยวฮู้เนาะก็คือบีได้ทุบฝาตัวนี้ออกเนาะเพราะว่าอันนี้ก็คือฝาห้องน้ำเนาะทุกคนฝาห้องน้ำซึ่งว่าตะกี้มันฝาห้องน้ำมันจะอยู่นอกแม่นบ่ประตูห้องน้ำมันจะอยู่นอกแต่ว่าตอนนี้บีได้ทุบตัวนี้ออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ประตูอยู่บอนนี้เนาะก็คือเฮ็ดให้ห้องน้ำเข้ามาในห้องนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันที่หนึ่งอันที่สองเนาะก็คือฝาห้องน้ำตัวนี้บีได้ก่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เพิ่มขนาดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่บอนนี้เนาะบีจะใส่แบนคือจะเฮ็ดให้ห้องมันรู้สึกว่าเบิ่งคือกว้างขึ้นแต่ว่าห้องขนาดส่ำเก่าแต่ว่าถามว่าเฮาใส่แบนเฮาก็จะเบิ่งได้ห้องคือกว้างขึ้นแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะบีนอนคนเดียวเนาะก็คืออัดประตูอิหยังอยู่แล้วห้องน้ำบ่แม่นสิ่งสำคัญที่ว่าเฮาสิอัดอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าบีต้องการเพิ่มความกว้างของห้องให้เบิ่งแบบโปร่งสบายยิ่งขึ้นเนาะแต่ว่าห้องน้ำบีจะบ่ทันมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าคือบีเฮ็ดแล้วแล้วได้ประมาณ 80% ยังแต่ขั้นตอนตกแต่งบีจะมาเปิดให้ทุกคนเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะ ตอนที่3เนาะที่ว่าบีอยากอัปเดตก็คือฐานนั่งตัวนี้เนาะคือบีได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ทาสีเรียบร้อยแล้วก็คือแพ็คตัวนี้ไว้เพื่อว่าจักหน่อยเขาเจ้าสิมาเฮ็ดลายแบบว่าเบี่ยงต่อไปต่อเพื่อว่าบ่ให้มันเปื้อนอีกเทื่อนึงบีก็เลยแพ็คตัวนี้ไว้ตัวนี้ค่ะตัวนี้บีได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอาจจะ บ่คือในแบบ 100% เนาะเพราะว่าเราต้องได้ adapt เอาเพราะว่าห้องเรามันมีขีดจำกัดแต่ว่าฝาตัวนี้เนาะบีบ่ทันได้ทาสีเนื่องจากว่าบีจะให้คนมาเฮ็ดแบบ slope ลงไปเป็นใส่ โทรทัศน์ได้เนาะอันที่สี่เนาะก็คือระเบียงห้องเนาะที่ว่าบีได้อัปเดตเรียบร้อยแล้วคือได้ปูกระโหลกเรียบร้อยแล้วก็มีบอลนางบอลนี่หน่อยหนึ่งเนาะเพื่อว่าคือห้องบีมีจุดพิเศษอันหนึ่งก็คืออันข้างหลังมันจะเป็นวิวโคตรงามเลยเป็นวิวภูสะเหลาคือโคตรงามเลยบีก็เลย อยากเฮ็ดแบบบอลนางเพื่อว่าสิมา take วิวเพื่อเบิ่งวิวหรือว่านั่งกินข้าวแล้วก็แต่ว่าบอลนี่เนาะบีบ่ทันได้ใส่ ก็เลย ระเบียงเนาะเพราะว่าบีก็ต้องเอาออกไปทาสีใหม่บีจะเอาออกไปทาสีใหม่แล้วจะมาใส่ใหม่เนาะ เนาะอีกอย่างหนึ่งที่ว่าบีอยากอัปเดตให้ทุกคนมันก็คือฝาห้องบีบ่ทันแล้วเนาะช่วงนี้มันบ่ทันแล้วแบบว่าบียังหาอุปกรณ์มาจากจีนอยู่ก็คือหาไม้มาจากจีนเนาะซึ่งว่า ມັນສິ່ງທີ່ວ່າມັນຍາກທີ່ວ່າຈະເຮັດຫ້ອງນີ້ກໍຄືບາງຢ່າງຢູ່ລາວເຮົາບໍ່ມີ ແລ້ວຊ່າງເຮົາບໍ່ສາມາດເຮັດໄດ້ ບີຕ້ອງຫາຊ່າງທີ່ແບບວ່າເຂົາເຂົ້າໃຈທີ່ວ່າຊິເຮັດ ບອກວິທີເຂົາປະມານນີ້ເນາະ. ບີຖ້າອຸປະກອນຢູ່. ສ່ວນວ່າພື້ນເນາະ ພື້ນເນາະ ບີຈະໃຊ້ໄມ້ລາມິເນດເນາະ ເຊິ່ງວ່າຈະມີຄົນມາປູໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ເຊິ່ງວ່າພື້ນລາມິເນດນີ້ມັນຈະດີບ່ອນວ່າ ອັນທີໜຶ່ງ ຄວາມງາມ ຄວາມລຽບຂອງມັນເນາະ ມັນຈະງາມກວ່າ ລຽບກວ່າ ແລະ ມັນຈະບໍ່ຄືໄມ້ແທ້. ຖ້າວ່າເປັນໄມ້ແທ້ນີ້ ດົນໄປມັນແບບວ່າອາດຈະຄົດ ຈະແບບແຕກ ຈະອີ່ຫຍັງເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ບໍ່ເປັນເລີຍ ມັນຈະລຽບ ອັນເປັນແບບແຜ່ນດຽວກັນເລີຍ ແລະ ຈະໃຫ້ເທັກເຈີທີ່ວ່າງາມກວ່າເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງກັນເລີຍເນາະວ່າເຂົາຈະປູແບບໃດ ແລະ ວິທີປູແບບໃດ ເພື່ອທຸກຄົນເອົາໄປເປັນຄວາມຮູ້ໄດ້.
ທຳອິດເນາະ ເຂົາກໍຊິເອົາແຜ່ນໂຟມມາປູໄວ້ກ່ອນ ເພື່ອໃຫ້ພື້ນມັນລຽບສະເໝີກັນ ແລ້ວເຂົາກໍຈະຄ່ອຍໆແບບຈັບໃສ່ເທື່ອລະໜ້ອຍລະໜ້ອຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືແຜ່ນໄມ້ທີ່ວ່າເຮົາປູເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍຈັບໃສ່ເທື່ອລະໜ້ອຍລະໜ້ອຍລະໜ້ອຍເນາະ ໃຫ້ມັນປະກອບກັນ. ເຊິ່ງວ່າຊ່າງເຂົາຈະເປັນຊ່າງຜູ້ຊ່ຽວຊານເນາະ ເວລາເຂົາປະກອບກັນນີ້ ມັນຈະບໍ່ເຫັນແບບແມ້ແຕ່ຮອຍໜ້ອຍໆເລີຍ. ສຳລັບລາຄາແຜ່ນໄມ້ໂຕນີ້ເນາະ ບີເຮັດແມັດກາເລໜຶ່ງ 800 ບາດເນາະ. ລາຄານີ້ແມ່ນວ່າລວມເທິງໄມ້ ລວມເທິງຊ່າງ ແລ້ວກະອຸປະກອນອື່ນໆ ໝາຍຄວາມວ່າເຂົາຈະມາເຮັດໃຫ້ຮອດເຮືອນເລີຍ ລາຄານີ້ເນາະ. ສຳລັບໄລຍະເວລາທີ່ເຮັດກະໃຊ້ເວລາບໍ່ດົນເນາະທຸກຄົນ. ເຂົາເຈົ້າມາເຮັດຕອນເຊົ້າໃຫ້ບີເນາະ ແລະຕອນແລງປະມານ 1 ໂມງ 2 ໂມງຕອນທ່ຽງເຂົາເຈົ້າກະແລ້ວແລ້ວ ຄືເຮັດສະດວກສະບາຍ ແລ້ວກະບໍ່ເປື້ອນນຳ. ຫຼາຍຄົນກໍຊິຖາມວ່າເຮັດເອງໄດ້ບໍ່? ບີຕາມບີເບິ່ງນີ້ກໍຄືຊິເຮັດເອງບໍ່ຍາກເນາະ ແຕ່ວ່າຄວາມຈິງແລ້ວກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ວ່າຈະຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງ ເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາບໍ່ມີປະສົບການ ແລ້ວກະເວລາເຮົາເຮັດເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ອຸປະກອນຫຼາຍຢ່າງ. ຖາມວ່າເຮັດເອງໄດ້ບໍ່? ບີຕອບໄດ້ເລີຍວ່າເຮັດເອງໄດ້ເນາະ. ທຸກຄົນສາມາດຊື້ແຜ່ນໄມ້ແບບນີ້ມາ ມັນເປັນກ່ອງເນາະ ກ່ອງໜຶ່ງປະມານ 1,200 ບາດ ໄດ້ປະມານ 2 ແມັດກາເລປາຍ ແຕ່ວ່າເວລາເຮົາຕັດສົ້ນຕັດຫຍັງ ມັນກໍອາດຊິໃຊ້ໄດ້ແທ້ໆປະມານ 2 ແມັດກາເລເທົ່ານັ້ນເນາະ ກໍຕົກຖືກຢູ່ແມັດກາເລໜຶ່ງ 600 ບາດເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາເຮັດເອງ. ແຕ່ວ່າມັນຄ່ອນຂ້າງທີ່ວ່າຈະໃຊ້ອຸປະກອນຫຼາຍ ແລ້ວກໍຄວາມນຽນເຮົາອາດຊິບໍ່ນຽນທໍ່ເຂົາ. ຖ້າວ່າໃຜມີງົບກໍສາມາດຈ້າງເຂົາເຈົ້າໂລດເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າໃຜບໍ່ມີງົບກໍສາມາດຄ່ອຍໆເຮັດເອງໄດ້. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ໜ້າຕາປະມານນີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕິດກັນເປື້ອນເທື່ອເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຈະຕິດກັນເປື້ອນນຳຫຼັງ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາເຮັດແລ້ວ ເພື່ອຄວາມນຽນ ແລ້ວກໍລະຫວ່າງຂອບຝາກັບຂອບພື້ນເນາະ ເຮົາຈະຕິດກັນເປື້ອນອີກບາດໜຶ່ງ ເພື່ອຄວາມສວຍງາມເນາະ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ກໍອັບເດດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງສ່ຳນີ້ເນາະ ສຳລັບຫ້ອງຂອງບີເນາະ ກໍຫາກໍເຮັດໄດ້ປະມານ 60% ເນາະ. ດຽວບີຊິຄ່ອຍໆມາອັບເດດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງອີກເດີ.